ครับสวัสดีครับครูก๊อฟนะครับวันนี้ พามาเข้าป่านะครับ พามาเข้าป่า หาดอกกระเจียวนะครับ ครับครูก๊อฟนะครับวันนี้จะพาเข้าป่าหาดอกกระเจียวนะครับ มาลองดูว่า จะหาเจอหรือเปล่านะครับ โอเค ก็จะเป็นป่ารกสักนิดนึงนะครับ <coughs> มาของป่ากันนะครับ ไม่รู้จะได้อะไร นะครับ อ่า เจอต้น อ่าแถวนี้เขาเรียกว่าอีลอกนะครับ ต้นอีลอก มาดู ลักษณะต้นของมัน นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะแกงได้นะครับ ครับต้นนี้ต้นนี้ลอก นะครับ นี่กินได้นะครับ นำไปแกง แต่วันนี้เราจะมาหา ดอกกระเจียวกัน นะครับ อ่า โอ้เจอแล้วครับหนึ่งดอก ครับ ดอกกระเจียวครับนี่ นะครับ อ่าเจอสองดอกเลย นะครับ เราจะสับ นะครับ เอาเฉพาะดอกนะครับ แล้วก็หัวของเขาเนี่ย ก็ ปล่อยให้เจริญ เติบโตต่อไปนะครับ เพื่อ คนรุ่นหลัง นะครับ จะได้ มีอยู่มีกินนะครับ นะครับ ก็อนุรักษ์ไว้ด้วย นะครับแล้วก็นี้มาคนเดียว ใช้เสียมนะครับ เอาเสียมนะครับ สับลงไป เสียได้แล้วนะครับ ก็อีกหนึ่งดอกนะครับ ก็ระวังหัวของเขาด้วยนะครับ น่าจะได้แล้ว นี่ครับอ่า ดอกอ่อนนะครับ เขาเรียกว่าดอกกระเจียวแดงนะครับ มันจะมีดอกกระเจียวสีแดงและสีขาว นะครับ โอเค ปกติก็จะมีตะกร้านะครับมาใส่ ไม่มีก็ใส่ถุงได้เลย ครับเก็บไว้ก่อน โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็จะ กลบไว้ แล้วก็อนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ ให้คนรุ่นหลัง นะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นของเขานะครับ ต้นดอกกระเจียวเป็นพืชสมุนไพรนะครับตัวนี้ เราก็จะกลบไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็มาหาดอกอื่นกัน นะครับ ปกติก็จะเกิดใกล้ๆกันนะครับ อ่ะเจออีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ดอกกระเจียวนะครับ เจอสองดอกเลย นะครับ กระเจียวนะครับนี่เป็นดอกกระเจียวแดงนะครับ ใช้สีหน่อยแซะ ไม่ขาด นี่นะครับ ได้สองดอกนะครับดอกอ่อนเลยทีเดียว น่ากิน ได้แล้วได้แล้วนะครับ โอเค เราก็จะหา ดอกต่อไปกัน ครับ นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นของเขานะครับ ต้นดอกกระเจียวนะครับ ยังไม่ขึ้นดอกเนี่ยครับ เนี่ยเป็นใบเขานี่ครับ ใบดอกกระเจียวนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นดอกนะครับ นะฮะ ยังไม่ขึ้นดอก ต้นเยอะเลยครับ ยังไม่ขึ้นดอกนะครับ โอเคเดี๋ยวก็หาไปเรื่อยๆครับ ครับ เจออีกแล้วนะครับ นะครับเป็น อาหารชั้นดีนะครับ อาหารชั้นเลิศนะครับ ของคนกาฬสินธุ์ก็ว่าได้นะครับ ปีละหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะออกดอก มาให้เราเก็บนะครับ ปีละหนึ่งครั้ง นะครับ ก็ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือ ที่นี่นะครับก็จะทำน้ำพริก นะครับน้ำพริกดอกกระเจียวนะครับ ภาษาบ้านๆก็เป็นซุปนะครับ ซุปดอกกระเจียวนะครับ นะครับวันนี้ก็มาบุก นะครับถึงกาฬสินธุ์เลยทีเดียว นะครับ นะครับเจอ อีกหนึ่งดอกนะครับ ดอกนี้จะเป็นดอกแก่แล้วนะครับ เราจะไม่เก็บนะครับ เราจะเก็บเฉพาะดอกอ่อนนะครับ โอเคครับยังไง ก็ เดี๋ยวรอคลิปสรุปผลนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับครูก๊อฟก็จะไม่ได้ไม่ไม่ทำยาวนะครับ เดี๋ยวรอคลิปสรุปผลอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดู นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไง ก็จะสรุปให้ฟังนะครับว่าจะสรุปให้ดูว่าได้มากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับในเรื่องของการหาดอกกระเจียว นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ